สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทันโตเสโถมนุเสสุ จิตตังทันตังสุขาวหังธัมโมสกจัง โสตโพ ติ ขอนอบน้อมในองค์สมเด็จพระผู้มีนั้นแม้ปรินิพพานไปนานแล้วด้วยเสียงเกล้า ขอโอกาสคณะสงฆ์ขอความสุขความเจริญ ความงอกงามความเยือกเย็นความผ่อนคลายทั้งกายและใจจงบังเกิดมีแด่ญาติโยม สาธุชนพุทธบริษัทผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ผู้มาร่วมกิจกรรมบำเพ็ญกุศลทำบุญตักบาตรถวายทานและฟังการแสดงธรรมิกถา ตลอดถึงญาติโยมสาธุชนผู้ติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัดโพธิ์บ้านโนนทันในเช้าวันนี้ด้วยกัน ทุกท่านทุกคนณโอกาสบัดนี้ วันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งที่ พวกเราทั้งหลาย ผู้ที่ดำรงตนตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท ที่ได้มีโอกาสในการสร้าง สร้างสรรค์พัฒนาสิ่งที่ เรียกว่าคุณค่าให้เกิดขึ้นภายในชีวิต เพราะชีวิตของเราเกิดขึ้นมา ทุกคนแสวงหา ทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยสี่ก็คือ ปัจจัยที่จะทำให้อัตภาพสังขารร่างกายดำรงอยู่ได้ เราเรียกว่าแสวงหาปัจจัยสี่เพื่อการดำรงอยู่ แล้วชีวิต ของเราก็อยู่ไป วันวันหนึ่งเพียงแค่ลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้น ลมหายใจก็เป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้ ไหลเข้าไหลออกในแต่ละขณะในแต่ละนาที นั่นเป็นนิมิตหมายให้รู้ว่าชีวีหรือชีวิตยังดำรงอยู่ ในขณะข้างหน้าไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเป็นสิ่งที่เรากำหนดไม่ได้ ว่าลมหายใจที่เข้าที่ออกมันจะยังอยู่กับเรา ตลอดไปหรือไม่ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือชีวิตก็ดีลมหายใจก็ดี ความมีความเป็นทั้งหลายทั้งปวงก็ดีมันเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ตามเหตุและปัจจัย ดังนั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยมันมี มันมีสิ่งที่เราจะมองกันอยู่สองลักษณะ สิ่งที่สมมุติของโลก ทั้งหลายทั้งปวงมองกันอยู่ที่ คำว่า มูลค่า เพราะฉะนั้นวันนี้จึงอยากจะพูดถึงสิ่งสองสิ่งคือคำว่ามูลค่ากับคำว่าคุณค่า มูลค่าเป็นการกำหนดขึ้นโดยตัวมนุษย์ เราสมมุติกันขึ้นว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้คืออะไร และจะมีมูลค่ามากน้อยเท่าเท่าไหร่อย่างไร ยกตัวอย่างเช่น ก้อนอิฐก้อนหิน ก้อนดิน และเมล็ดทราย มันก็ไม่ได้แตกต่างไปจาก สิ่งที่เราเรียกว่าเงินหรือทองแต่อย่างใด แต่ว่าเราไปให้มูลค่าต่อสิ่งที่เรียกว่าเงินและทองว่ามันมี มูลค่ามากกว่าอิฐหินดินทราย ทางนี้และทางนั้นก็คงจะเป็นเพราะเหตุว่า วัตถุธาตุดินน้ำลมไฟกว่าจะรวมตัวกัน แล้วก็กลั่นกรองตนเองจากอิฐหินดินทรายกลายไปเป็นเงินเป็นทองได้ คงจะต้องใช้เวลายาวนานมากกว่าอิฐหินดินทรายธรรมดา เราก็เลยไปให้สิ่งที่ หาได้ค่อนข้างจะยากว่าเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามาก เช่น ธาตุเงินธาตุทองเหล่านี้เป็นต้น แต่ถ้าสมมุติว่า ธาตุเงินธาตุทองทั้งหลายเนี่ย มันมีมากมายเหมือนดังอิฐหินดินทราย อิฐหินดินทรายซึ่งหายาก เราก็จะบอกว่าเงินและทองเป็นสิ่งที่มีมูลค่าน้อย ส่วนอิฐหินดินทรายที่แสวงหาค่อนข้างจะยากเราก็จะไปให้ความหมายสิ่งนั้นว่าเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามาก ดังนั้นสิ่งที่เป็นสิ่งที่สมมุติในโลก มันมีอยู่สองสิ่งก็คือมูลค่ากับคุณค่า แต่มูลค่านั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับการตกลงร่วมกันของสังคม เราเรียกว่าสมมุติสัจจะ สิ่งที่สมมุติกันขึ้น ส่วนคุณค่านั้นบางที ไม่ขึ้นอยู่กับสมมุติ แต่ขึ้นอยู่กับความเป็นจริงของสิ่งเหล่านั้น เช่นคุณงามความดีเหล่านี้เนี่ยมันหาอะไรที่จะมาวัดไม่ได้ว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าหรือมีมูลค่ามากน้อยแค่ไหนเพียงใด ขึ้นอยู่กับสติและปัญญาที่เราจะมองเห็น จะยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามาก เพชรพลอยอาจจะมีมูลค่ามากสำหรับ คนทั่วไปหรือมนุษย์ทั่วๆไปเพราะเราเข้าใจในสมมุติที่ตกลงร่วมกัน แต่ว่าเพชรพลอยที่ตกหล่นอยู่ตามพื้นปฐพี บรรดาสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น ลิงข้างบางชะนีลิงข้างบางชะนีแม้แต่หมูเห็ดเป็ดไก่มันเห็นแล้วก็มองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มี คุณค่าสำหรับชีวิตสำหรับเขาเอง เขาจึงบอกว่าเพชรพลอยที่ล่วงหล่นอยู่ตามพื้นดินนั้นยังมีคุณค่าน้อยกว่าเมล็ดข้าวเปลือกหนึ่งเมล็ด เราลองคิดดูก็ได้ไก่เป็ดที่อยู่ในที่ต่างๆเราเอาเพชรเอาพลอยไปหว่านโปรยลงไว้ กับเมล็ดข้าวเปลือกไม่กี่เมล็ดที่หว่านลงไป ถามว่าหมูเห็ดเป็ดไก่แล้วมันจะเลือกบริโภคอะไรเลือกอะไร มันก็จะเลือกเอาเพียงแค่ข้าวเปลือกเพียงแค่เมล็ดข้าวสารเท่านั้นเองเพราะสิ่งเหล่านั้นมันมีคุณค่าต่อชีวิต การบริโภคเพชรพลอยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้ ชีวิตของเป็ดของไก่เหล่านั้นดำรงอยู่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้เนี่ยจะมีอยู่สองอย่าง เราเรียกว่าสัจจะสองระดับ ระดับที่หนึ่งเราเรียกว่าสมมุติสัจจะ สมมุติก็คือสิ่งที่เรากำหนดกันขึ้นคุณค่าอย่างอย่างที่กล่าวเมื่อกี้นี่แหละ ตกลงร่วมกัน นะตกลงร่วมกัน แม้แต่ชื่อ ที่เรียกกันอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นชื่อของเราเอง ชื่อบุคคลอื่นชื่อสถานที่อะไรทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสมมุติทั้งหมด แต่สมมุตินี่ใช้เพื่อการสื่อสารเพื่อการอยู่ร่วมกันทางสังคม แต่ถ้าหากว่าเมื่อใดก็ตาม เราไปยึดมั่นไปถือมั่นในสิ่งที่เป็นสมมุติชีวิตนี้มันก็จะมีแต่ความทุกข์และก็ความเดือดร้อนวุ่นวาย เพราะเราไปยึดมั่นในสมมุติอย่างที่เคยยกตัวอย่างให้ญาติโยมฟัง อย่างเราเองเนี่ยมีชื่อว่ากอชื่อขอชื่องออะไรก็ตาม พ่อแม่ปู่ย่าตายายกำหนดสมมุติให้เรียกดินน้ำลมไฟกองนี้กลุ่มนี้ ธาตุนี้ขันธ์นี้ว่านายกนายขอ วันดีคืนดีเกิดมีคนมายกย่องว่านายกดีนายขอดีเราก็มีความสุข ว่าเขากำลังยกย่องนายกนายขอ แต่ถ้าหากว่าวันดีคืนดีเกิดเข้ามาตำหนิติเตียนดุด่าว่ากล่าวดูถูกเหยียดหยามนายกนายขอก็ทำให้เราเกิดความทุกข์เดือดร้อนและวุ่นวาย อันที่จริงธาตุดินน้ำลมไฟไม่ได้ดีไม่ได้ชั่วอยู่ในตัวของมันเองแต่ขึ้นอยู่ที่จิตใจของเราไปยึดมั่นไปถือมั่นในคำพูดในภาษาในสัญลักษณ์ในสมมุตินั้นว่าเป็นอย่างไร ดังนั้นในทางในทางโลกคนส่วนมากก็จะเข้าใจกันในเรื่องของมูลค่าค่อนข้างที่จะมากกว่าคุณค่า แล้วถ้าชีวิตของเราไปยึดมั่นไปถือมั่นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่ามูลค่าจนเกินไป จะทำให้เกิดความทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายเกิดขึ้นในสังคม ยกตัวอย่างเช่น ในครอบครัว ในครอบครัวถ้าเรามีลูก สามีภรรยาอยู่ร่วมกันพี่น้องอยู่ร่วมกัน เกิดมีการมองเรื่องของคุณค่า น้อยและมองเรื่องของมูลค่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ก็จะก่อให้เกิดความขัดแย้ง เช่นพี่น้อง ทะเลาะกันสามีภรรยาทะเลาะกันพ่อแม่ลูกทะเลาะกันเพราะมองเรื่องของ มูลค่ามากกว่าคุณค่า คุณค่าของความเป็นพ่อคุณค่าของความเป็นแม่คุณค่าของความเป็นพี่เป็นน้องคุณค่าของความเป็นมนุษย์อันนี้คือสิ่งสูงสุดที่เราจะต้องเรียนรู้และเข้าใจ แต่มูลค่ายกตัวอย่างเช่นการแบ่งสรรปันส่วนเงินทองมรดก ปัจจัยที่มีอยู่ในครอบครัวถ้ามองว่าคนนั้นได้น้อยคนนี้ได้มากคนนั้นได้ของดีเราได้ของเลวอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือเราไปมองเรื่องของมูลค่าของวัตถุปัจจัยภายนอกสุดท้ายพอมองสิ่งเหล่านี้เป็นตัวตั้งเรียบร้อยความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้นมีความขัดเคืองมีความขุ่นข้องมีความขัดแย้ง สุดท้ายก็ทะเลาะเบาะแว้งฆ่ารันฟันแทงเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อย่างนี้เขาเรียกว่าเราไปติดกันอยู่ที่คำว่ามูลค่ามากกว่าคุณค่า แล้วทีนี้ในร่างกายของเราเนี่ยถ้าคิดถึงองค์ประกอบตาหูจมูกลิ้นกายจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้มีมูลค่าอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าสัตว์อื่นๆสิงสาราสัตว์หมูเห็ดเป็ดไก่เขามีตาหูจมูกลิ้นกายอวัยวะก็คือชีวิตก็คือลำตัวหรือขนาดอะไรก็แล้วแต่เรานั้นเนี่ยมันมีมูลค่าในตัวของเขาเอง อาตมาเคยยกตัวอย่างว่าถ้าเปรียบเทียบความหมายของคำว่ามูลค่าแล้วเนี่ยเราเองเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากสัตว์ดีไม่ดีอาจจะไม่ไม่เท่ากับสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นคนเราถ้าหากว่าล้มหายตายไป ถ้าหากว่าไม่สร้างคุณงามความดี ไม่มีคุณค่าอะไรภายในชีวิตแล้วการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาติหนึ่งในโอกาสหนึ่งจะเป็นความว่างเปล่า ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นคุณค่าให้เกิดขึ้นทั้งต่อตนเองแล้วก็สังคมสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่นถ้าคนเราล้มหายตายไป ถ้าเป็นคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรม ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ไม่มีความกตัญญูกตเวที ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ต่อสามีภรรยาตลอดถึงภารกิจการงานหน้าที่ที่ตนเองรับผิดชอบอยู่เมื่อล้มหายตายไปแล้วเนี่ย ไม่มีใครต้องการ ถ้าจะเปรียบเทียบกับหมูเห็ดเป็ดไก่ สัตว์เหล่านั้นเนี่ยเวลาที่มันตาย ร่างกายมันมีมูลค่า และคนที่ได้สิงสาราสัตว์เหล่านั้นเข้าไปอาจจะเอาไป เลี้ยงเอาไปบริโภคอะไรก็แล้วแต่ก็ไปสร้างทำให้เกิดคุณค่าต่อชีวิตขึ้นมา เนี่ยจากมูลค่าก็ไปสร้างทำให้เกิดคุณค่าขึ้นมา แล้วทีนี้เปรียบเทียบกับมนุษย์เรา ถ้าล้มหายตายไปแล้วเนี่ย อัตภาพสังขารร่างกายตาหูจมูกลิ้นกายไม่มีมูลค่ามีแต่จะไปทิ้งมีแต่จะนำไปทับถมพื้นปฐพีจะค้าจะขายเหมือนกับหมูเห็ดเป็ดไก่ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะมีมูลค่าก็ต่อเมื่อมันมีคุณค่า ยกตัวอย่างเช่นอวัยวะที่เราบริจาค เวลาที่ล้มหายตายไปบางคนไปบริจาคสังขารร่างกายตาหูจมูกลิ้นแขนขาอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกบริจาค บริจาคร่างกายภายหลังจากชีวิตเปลี่ยนแปลงแตกดับ สิ่งเหล่านี้มันจะมีคุณค่าจะไม่